สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ คณะโรงเรียนครูอาจารย์นะครับ เข้าสู่สวนน้ำทองหล่อวิสต้าจังหวัดอุบลราชธานีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปนำเสนอ การทัศนศึกษาสวนน้ำของเรานะครับ โดยที่เป็นการบรรยายนะครับว่าในสวนน้ำของเรานี้ มี คุณสมบัติอะไรบ้าง และสามารถท่องเที่ยวอะไรได้บ้างนะครับ เริ่มต้นเลยนะครับ เราสามารถให้ความรู้ในเรื่องของ การปฐมพยาบาลเบื้องต้นสำหรับคนจมน้ำนะครับ ก็คือการคืนชีพผู้ป่วยที่ได้รับการบาดเจ็บจากการจมน้ำนะครับ เช่น การทำ CPR นะฮะ เป็นต้น และนอกจากนั้นสิ่งที่จะได้นะครับก็คือเราจะแนะนำการลอยตัวหรือการเอาตัวรอดจากการจมน้ำเบื้องต้นนะครับ
ไปเราก็ปั๊มหัวใจซ้ำแบบเดิม นะครับ เพื่อให้ลมกับน้ำที่เข้าไปเนี่ย มีการทดแทนกัน เมื่อไรที่น้ำ คัดออกได้เลยครับ
ครับและนอกจากนั้นทางสวนน้ำก็มีชุดว่ายน้ำบริการสำหรับน้องๆที่ไม่ได้เอามานะครับ หรือหากเอามาเองก็ได้นะฮะ แล้วก็ทางสวนน้ำจะมีเกมการละเล่นนะครับ ในมีรางวัลแจกน้องๆนะครับ เช่นเกมใบ้คำเกมทายชื่อสัตว์น้ำนะฮะ ซึ่งน้องๆก็จะได้ความรู้ของสัตว์น้ำไป แล้วก็ได้ของรางวัลกลับบ้านไปด้วยนะครับ เรามีแจกทุกโรงเรียนนะฮะ ก็อาทิเช่นแว่นตาว่ายน้ำหมวกว่ายน้ำห่วงยางนะครับ ซึ่งน้องๆก็บางคนก็ได้รับกลับบ้านไปนะครับ
เอาเป็นสัตว์น้ำดีกว่าเอาเป็นสัตว์น้ำดีกว่าเอาใหม่แล้ว
ใส่น้ำลงไปนิดนึงเพื่อให้มันถ่วง ถ่วงในการโยนเนาะ
แล้วก็จะมีการบรรยายการช่วยชีวิตคนจมน้ำนะครับ โดยใช้วัสดุอุปกรณ์ที่หาได้ใกล้ตัวนะฮะ อันนี้เป็นการสาธิตนะครับในภาพ ซึ่งก็ได้รับการตอบรับที่ดีนะฮะ คือความรู้ตัวนี้จะเป็นความรู้ที่จำเป็นมากนะครับ เป็นความรู้ติดตัวของน้องๆ หนูๆนะครับ ของนักเรียนที่สามารถเอาไว้ใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับ ซึ่งเป็นความรู้ที่จำเป็นนะฮะ เป็นความจำรู้ที่จำเป็นอย่างยิ่ง ก็ควรจะมีติดตัวไว้ครับ ซึ่งสวนน้ำเราก็มีบริการให้ความรู้ด้วยนะครับ และทางเราก็ยังมีเกมนะครับในการเล่นของน้องๆนะครับ เช่น การแข่งว่ายน้ำนะฮะ หรือการทายปัญหาต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพบรรยายนะครับ การ สาธิตและก็สอนทักษะการว่ายน้ำเบื้องต้นนะครับ แก่น้องๆเพื่อเอาตัวรอดนะครับ เวลาที่เจอสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับ ซึ่ง ทางสวนน้ำถือว่ามีความจำเป็นมากนะครับ ยิ่งโดยเฉพาะหน้าฝนหรือว่าช่วงที่มีน้ำหลากเช่นนี้นะครับ ครับข้อมูลดังกล่าวนะครับ เบื้องต้นในการอบรมเช่น การทักษะ การเอาตัวรอดจากการจมน้ำนะฮะ การฟื้นคืนชีพผู้ป่วยจมน้ำ การช่วยเหลือ คนที่จมน้ำเบื้องต้นนะครับ หรือทักษะการว่ายน้ำเบื้องต้นนะครับ เหล่านี้เราจะได้จากสวนน้ำไปนะครับ ในการพานักเรียนมาทัศนศึกษาครับ ส่วนเรื่องความปลอดภัยไม่ต้องห่วงนะครับ ทางสวนน้ำมีการดูแลโดยเฉพาะนะครับ แล้วก็สถิติของสวนน้ำเรานะฮะ ตั้งแต่ทัศนศึกษามามีอุบัติเหตุ หรือการบาดเจ็บเป็นศูนย์นะครับ ไม่เคยมีเลยครับ กิจกรรมอื่นๆนะครับ ทางสวนน้ำมีห่วงยางและก็ชูชีพไว้ให้บริการนะครับ แล้วก็ทางสวนน้ำมีเกมการเล่นงานวัดนะครับ เช่นการปาป๋องนะครับ เกมยิงปืนจุกน้ำปลาให้น้องๆได้เล่นแล้วก็ชิงรางวัลด้วยนะครับ ห่วงยางสไลเดอร์เรามีเพียบพร้อมนะครับ แล้วก็มีการสอนเล่นทักษะกีฬาเบื้องต้น เช่นกีฬาพิกเกิลบอลนะครับ ซึ่งเป็นกีฬาใหม่ นะครับ หรือจะเป็นบาสเกตบอลนะครับ หรือจะเป็นทัชเทนนิสเราก็มีสอนให้นะครับ ระหว่างการทัศนศึกษาครับ ก็หากโรงเรียนไหนนะฮะ สนใจนะครับในการมาทัศนศึกษานะครับ ทางสวนน้ำนะครับ ยินดีให้ราคาพิเศษนะครับสำหรับกลุ่มทัศนศึกษาของโรงเรียนนะฮะ โดยสามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ทางเพจของสวนน้ำนะครับ โดยการส่งข้อความมาหรือจะเป็นการโทรศัพท์เข้ามาก็ได้ครับที่เบอร์ 0817601655 หรือที่ LINE นะครับ @thonglorvista นะครับ นอกจากนี้เรายังมีฟาร์มแกะฟาร์มแพะนะครับ แล้วก็ มีกระต่ายไว้ให้ดูชมด้วยนะครับ ก็หวังว่าโรงเรียนที่สนใจนะครับ จะเข้ามาใช้บริการแล้วก็ได้รับความรู้จากทางสวนน้ำไปอย่างเต็มเปี่ยม ซึ่งเป็นความรู้ที่ติดตัวแล้วก็ใช้ประโยชน์ได้จริงครับ ขอบคุณครับ